ก้อยพี่น้องลาบลาบซีลาบชิ้นงัวดิบๆพี่น้อง สดๆใหม่ๆเห็นปะ ใหม่ๆพี่น้อง กินดีๆลูกกินดีๆฮะ
นี่น่ะ
เออพอซอยผักหอม
นี่น่ะเลยบอกว่า
ฮะ
นี่น่ะ
บ่ทันได้กิน ซอยผักหอมลูกซอยผักหอม
ตาแม่
โดยว่าสิบ่แม่นจะได้วะซอยผักหอม
ก็พูดน่ะตัวเล็ก
ฮะ
ตัวเล็ก
เออเกิดบ่เล็กก็ไว้นะลูกกินนั่นน่ะก่อนยังไป
เออเกือบตัน ตัวเล็ก
บักนาวนี่
ตัวเล็ก
เกลือบะเล็กเออเกลือบะเล็กเอาเกลือบะเล็กมาพี่เนี่ย นางเอ้ยอุ้ยอุ้ย บ่เห็นมาทางนี่ที่มันจะถึงของพ่อลูกผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้าผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้าผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้า สบายดีพี่น้องสบายดี พอกันคือเก่าพี่น้องกับช่อง KiPONG Channel พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินอ่า ก้อยพี่น้องลาบลาบซีลาบชิ้นงัวดิบๆพี่น้อง สดๆใหม่ๆเห็นปะ ใหม่ๆพี่น้อง อันนี้อันเขาห้องยอขาวบ่พี่น้อง นี่แต่ว่าซอยมาแล้ว ซอยมาเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง <coughs> มากับมหาดเล็กอเล็กอลันพี่น้อง มื้อนี้มีแนวกินเรียบร้อยอเล็กอลัน กินดีๆลูก เอาพี่น้องเนาะมา ลงมือเลยกินแต่เช้าพี่น้องอากาศครึ้มๆมื้อนี้ บ่มีฝน คือฝนจิตตกพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเอ้ยโอ้คัก มักมาหะพี่น้อง พักมาโยมาหยะเนาะพี่น้องเนาะเอา มาพี่น้องมากินน้ำกัน ข้าวคั่วพี่น้อง
เรากินได้บ่เนี่ย
กินได้ลูกกินได้ลูกกินได้บ่
กินได้ ไม่ได้บ่
โอ้ยพอใส่ให้ลูก
อ้าว เออมันหลายคนนี่นะ
โอ้ย อีหยังหลายปวด
อันนี้มันหลาย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกบักเผ็ดพี่น้อง เผ็ดหน่อยหนึงสิซอยตัวดิบใส่อีก
ก็มักเว็บอ่ะ
เบิ่งคนเบิ่งก่อน บอกบอก โอ้ย โอ้ เบิ่ง
พ่อกินมึง
ขี้เพี้ยพี่น้อง
พ่อกินมึงไหม
ต้มมาเรียบร้อยแล้วเพี้ยนี่
พ่อปีนอ่ะ จ้ะ
โดย ใส่หลายๆ
ได้ได้ว่ะ
ปลาแดกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
ปลาแดกตาม จักบวงอย่างจีเขียว เอา เป็นนัวพี่น้อง
นัวว่ะ
มันแสบน้ำตัวนี้ได้ดิ ใส่หลายๆหน่อย เอาซอยผักใส่ก่อนพี่น้อง ซอยผักใส่พี่น้อง
พ่อพักไปว่ะ
เดี๋ยว หอมบัวเนี่ย กินดีๆลูกกินดีๆฮะ
นี่น่ะ
เออพอซอยผักหอม
นี่น่ะ
ฮะ
นี่น่ะ
บ่ทันได้กิน ซอยผักหอมลูกซอยผักหอม
ตาแม่
โดยว่าสิบ่แม่นจะได้วะซอยผักหอม
ก็บุญน่ะ
ฮะ
ก็บุญ
เออลูกกินกับปุ้นลูกใส่บักเผ็ดหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปวางเพชรนึงอ่ะ
โอ้ย บ่ไปแล้วอเล็กบ่ไปได้ลูกย่านได้ย่านได้
เอามากเลย
ลูกสิเอาหยังเอาหยังเอาหยังลูก ฮะเอาเกิบเอาเกิบไปใส่ลูก
ตัวเล็ก
ฮะ
ตัวเล็ก
เออเกิบอเล็กก็ไว้ได้ลูกกินนั่นน่ะก่อนยังไป
เกือบตัน
หน้าลูก เกิบอเล็กเออเกิบอเล็กเอาเกิบอเล็กมาพี่เนี่ย
นู่นน่ะ
หน้าหน่อยหนึงพี่น้องหน้าตัดหน่อยหนึง มา
อืม
โอ้พี่น้อง เอา ใส่หอมลาบก่อนพี่น้องหน่อยหนึง อืมอย่าไปไกลเลยลูก
ทานอยู่น้ำพอเด้อ
นั่งลงดีๆที่อ่ะ นั่งลงนั่งลง โอ้ย สิเป็นจังไดเด้นี่เนาะเบิ่งซีมก่อนพี่น้อง ซีมมันก่อน โอ้ซีมก่อน นี่ จ้างพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ย
อืมเจ้าเหี้ยลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เนี่ย
ใส่เบิดนี่ซะ ฟังหอมอีกหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ย อ่ะเติมผักหอมนิดนึงพี่น้อง แซ่บบ่ดีเลย โอ้ได้แล้วพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาเนี่ย กินดีๆที่กินดีๆ โอ้ยก็หักเลยเว้ยเนาะ ยังมาตามหักดูบ่มาเนี่ย โอ้ ได้แล้วละ ธรรมดาคัน คันใส่คันใส่เปียกขมเนี่ยเขาจะบ่ใส่บักนาว แต่ว่าผมลืมใส่บักนาวเนาะ ออกขมอันนี้ออกสมๆ ฮะ ใส่จานก่อนพี่น้อง ใส่จานจัดสถานที่ โอ้ย โอ้พี่น้องเลย คักเลย เออเกิดเกิดเกิดป้านเลยปะลูก โอ้น้องเลย อืม ใหม่ๆพี่น้องโอ้มา ปั่นสอน้ำกันพี่น้อง อืมเบิ้ง ไปใช่ฮะ อืม อืม
ว่าให้มันมีใน
ตอนตับ อืม
แม่แม่
ผักสมมิกพี่น้อง อืม โอ้ย คือมาแดงคักแดงแน่เลยเด้พี่น้องเลย อืม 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 เบิ่งลูก นางเอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่เห็นมาทางนี่ที่มันจะถึงของพ่อลูก เอามาฮะพี่น้อง อืม กินของลูกเร็ว อืม ฮะพี่น้องเปลี่ยนสถานที่ใหม่ละ นี่สูงขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้เขาก็ติดมือได้แท้พี่เขาพี่น้อง ดินดีลูก โอ้สูงคักวะนี่ อืม ออกมาหาพี่น้อง อืม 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 ลดน้ำเด้อ เด้อ กินดีๆ เล่นน้ำดูอ่ะ อืม ตกเล็กๆลูก ตัวก็มีปีก็มีเนาะ มะเขือ อ่ะเดี๋ยวจะไปไกลแล้วลูก อืม คักพี่น้องคัก บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ตกเด้อเด็กเด้อ ปีพี่น้อง โอ้ยเผ็ด เขาก็ติดมือพี่น้องเอ้ย กำใหญ่ๆเบิ่ง ข้าวก็ขาวขาวพี่น้องหักเหนียวติดมือ เอ้ย อืม กินลูก อืม อืมกินเลยลูก จ้ำจ้ำอืมจ้ำจ้ำ อ๋อจ้ำเดี๋ยวมาไหวเกลือ อืม ผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้าผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้าผักก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้า โอ้ย
Oh my goodness.
กำลังสิเอาผักกับพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจังได๋บัดนี้กำลังกินแซ่บ ความแล้ว โอ้ย เนาะ โอ้ย บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้า อีกคำหนึ่งพี่น้อง ความละ โอ้ยกำลังว่าสิย่อผักให้พี่น้องเบิ่ง หอมเปรย์พี่น้อง ความซับ อืม เอามันอยู่กับนี่โดดซะ
เนี่ย
เยอะแล้วลูก เยอะแล้ว
เนี่ย
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ย กินยังบ่ได้อิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ยความก่อนแล้วไผเฮ็ด หือ ไผเฮ็ด ไอ้เลี้ยงเฮ็ดบ่ ไผเฮ็ดซั่น อลัน อลันเฮ็ด
แม่
ไผเฮ็ดอลันบ่ได้เฮ็ดบ่ลูก ไอ้เลี้ยงเฮ็ดบ่ ไอ้เลี้ยงเฮ็ดบ่
อัน
ไอ้เลี้ยงอะไรเฮ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย
วัว
ความเบิดพี่น้อง
วัว
ความเบิดพุ่น เหลือตัวนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยความจนเบิดพี่น้องเอ้ย
วัว วัว
ตั้งง่อยพวด
วัว วัวเอาแม่
โดยพอจะเอาเองลูก ลาบพี่น้องก้อยดิบ ก้อยสิ้นสิ้นสิ้นหมูเออสิ้น สิ้นควายควายดำพี่น้อง ใส่กับตับแล้วก็ยอขาว อันนี้ความทีมน้ำเนก็มีพี่น้องเนาะ กินบ่ได้พี่น้องมันมีขี้ดินขี้ดินอยู่ในนี่ เนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าสิมาเฮ็ดเมนูแนวใหม่ให้กินติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นี่ <coughs> ลาก่อนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมาหาเล็กบ๊ายบายเด้อลูก บ๊ายบายพุ่นบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายแม่พุ่น บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเอา บ๊ายบายพี่น้อง